เรื่องนี้เป็นความสงสัยของชาวกัมพูชานะครับที่ก็ถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงกัน โดยก็ไปยกตัวอย่างคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับที่บอกว่าการเดินทางไปที่เมืองไทยไปถึงที่เมืองไทยเนี่ยมันง่ายกว่าการเดินทางจากเวียดนามไปที่กัมพูชาซะอีก โดยเขาก็ถามนะครับว่าจะเป็นไปได้ยังไงกัน การเดินทางจากเวียดนามมาที่กัมพูชาเนี่ยยังไงก็เดินทางด้วยระยะทางที่ใกล้กว่า แต่ทำไมยังมีชาวเวียดนามบางคนถึงมองว่าไปที่เมืองไทยนะไปได้สะดวกกว่ามากทั้งๆที่ไม่ใช่ประเทศที่มีพรมแดนติดกันเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับเขาก็ให้เหตุผลนะครับว่าคือถ้าอยู่ทางตอนใต้ของเวียดนามแล้วเดินทางไปที่กัมพูชาแบบนี้เนี่ยจะสะดวกกว่าเดินทางไปที่เมืองไทยอยู่ไปถึงได้อย่างรวดเร็วแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ที่ลองอันดงทับคือบรรดาเมืองเหล่านี้ไปถึงที่กัมพูชาได้อย่างสะดวก แต่คุณอย่าลืมสิว่าภูมิประเทศของเวียดนามนั้นยาวขึ้นไปทางตอนเหนือด้วย นั่นก็แปลว่าถ้าเริ่มต้นจากฮานอย และนั่นนะคือเป็นเมืองที่ประชากรเยอะ คนส่วนใหญ่ก็น่าจะเดินทางจากฮานอยกัน นอกจากนั้นแล้วก็อาจจะมีนครโฮจิมินห์ ซึ่งถ้าโฟกัสไปที่สองเมืองใหญ่สองแห่งนี้ ผมกล้าบอกได้เลยว่าการเดินทางไปเที่ยวที่เมืองไทยจะสะดวกขึ้นมากว่าได้โดยทันที ในที่นี้เราไม่ได้จำกัดการเดินทางนะ เที่ยวบินตรงไปที่เมืองต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่เยอะแยะอยู่เต็มไปหมดเลย และมีสายการบินที่เป็นเที่ยวบินตรงเยอะกว่าบินไปที่กัมพูชาด้วย เพราะฉะนั้นการเดินทางด้วยสายการบินนั่นคือความสะดวกที่สุดและไปถึงได้เร็วที่สุดแล้ว มันเร็วซะยิ่งกว่าการขับรถไปที่ชายแดนกัมพูชา หรือไปที่เมืองท่องเที่ยวที่อยู่ลึกเข้าไปอีก นั่นยิ่งใช้เวลานานไปกันใหญ่ ทีนี้พอคุณเริ่มต้นจากฮานอยซึ่งอยู่ทางตอนเหนือ แล้วก็อยู่ไกลจากกัมพูชาไปมาก คือถ้าเดินทางจากฮานอยแทบจะมั่นใจได้เลยว่าการเดินทางไปที่กรุงเทพ ไปที่ภูเก็ต ไปที่เชียงใหม่ หรือไปที่เมืองท่องเที่ยวแห่งไหนก็ได้ในประเทศไทย นั้นสะดวกกว่ากัมพูชาแทบจะทุกทาง ซึ่งก็มีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า คือด้วยความที่กัมพูชาอาจจะมีความคุ้นเคยกับความที่มีพรมแดนติดกันกับเวียดนาม ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ แต่หลาย ๆ คนก็ลืมคิดไปว่าประชากรเวียดนามอีกจำนวนไม่น้อยเลยแทบจะเป็นอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ทางตอนเหนือ ดังนั้นไล่ไปตั้งแต่ผู้คนทางตอนกลางไปจนถึงตอนเหนือ แน่นอนว่ามันก็ไม่ผิดนะที่ชาวเวียดนามบางคนก็จะบอกว่าการเดินทางไปไทยนั้นง่ายกว่า ยิ่งถ้าเริ่มต้นจากฮานอยนั่นก็แปลว่าอยู่เหนือจากลาวขึ้นไปอีก คืออยู่ไกลจากลาวขึ้นไปกว่านั้นอีก ซึ่งก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับก็เข้ามาบอกว่า ต่อให้เป็นการเดินทางทางบกก็ตามถ้าเริ่มต้นจากฮานอย เข้าไปที่ลาวแล้วก็เข้าไปที่ประเทศไทย คือต่อให้ไปในเมืองหลักๆของไทยแล้วเป็นเส้นทางระยะทางที่ดูจะไกลกว่า แต่เอาจริงๆความราบรื่นในการเดินทางยิ่งโดยเฉพาะถ้าเข้าสู่เมืองไทยแล้วเนี่ยมันรู้สึกถึงความสะดวกได้มากกว่าเดินทางไปที่พนมเปญหรือที่ไหนสักแห่งในกัมพูชาซะอีก นอกจากนั้นแล้วคนส่วนใหญ่ถ้าเป็นการท่องเที่ยวนะหลายๆคนจะเดินทางด้วยสายการบินนั่นก็แปลว่ามีเที่ยวบินบินตรงเยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมดเลยทีเดียว คือถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ทางตอนใต้หรืออยู่ใกล้ๆกับเมืองที่มีพรมแดนติดกับกัมพูชาอะไรแบบนั้น ผมคิดว่าก็คงไม่มีใครคิดว่าไปที่กัมพูชาจะสะดวกสบายมากกว่า เอาจริงๆนะ ผมก็มองว่าการไปไทยนั้นก็สะดวกกว่าอยู่แล้ว คือพอไปถึงเราคาดหวังโครงสร้างพื้นฐานได้เลย และจากนั้นเราก็ได้มีโอกาสไปขับรถเดินทางภายในประเทศอีกที อันที่จริงมีทางเลือกในการเดินทางที่หลากหลายด้วยทั้งรถไฟรถประจำทางและนอกจากนั้นยังมีเที่ยวบินภายในประเทศที่ครอบคลุมไปหมดเลยผมคิดว่าชาวกัมพูชาที่ถามกับคำถามนี้เนี่ยดูแปลกมากกว่านะว่าทำไมถึงเชื่อว่าการเดินทางไปที่กัมพูชาจะดูสะดวกมากกว่าเมื่อมองจากมุมมองโดยเฉลี่ยจากการเดินทางจากเวียดนามไปเวียดนามน่ะเป็นแนวยาวนั่นก็แปลว่าผู้คนที่อยู่ในส่วนที่ไม่ได้มีพรมแดนติดกับกัมพูชานั่นก็แปลว่าไปที่กัมพูชานั่นก็เดินทางได้สะดวกน้อยกว่าแล้ว คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนถัดมาครับก็บอกว่าเป็นเพราะเมืองไทยนะครับมีสนามบินที่ขนาดใหญ่โตอลังการแล้วก็มีความทันสมัยมากๆและนอกจากนั้นก็สามารถรองรับกับนักท่องเที่ยวได้คือความสะดวกมันอยู่ที่ตรงนี้แหละอันที่จริงผมก็เห็นด้วยนะการเดินทางด้วยสายการบินเนี่ยเป็นความสะดวกที่สุดในการเดินทางแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไทยนั้นเดินทางได้สะดวกกว่าไปที่กัมพูชาทั้งๆที่มีพรมแดนติดกันแต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าผมอยู่ที่นครโฮจิมินห์ผมก็คิดนะว่าถ้าผมจะเดินทางไปที่กัมพูชาผมจะต้องขับรถหรือไม่ก็นั่งรถไปที่ชายแดนและจากนั้นก็นั่งรถต่อไปที่แหล่งท่องเที่ยวอีกนั่นคือในมุมมองที่ผมคิดว่าเดินทางทางบกมันน่าจะง่ายนะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ง่ายเลยการเดินทางอาจจะล่าช้ากว่าที่คาดเอาไว้ แต่พอเทียบกับการที่จองตั๋วเครื่องบินแล้วก็ไปที่กรุงเทพหรือไม่ก็ไปเมืองท่องเที่ยวจริงๆของไทยเลยเราใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงเท่านั้นถ้ามีการจองตั๋วล่วงหน้าไว้ทุกอย่างเป็นไปตามเวลาที่กำหนดเอาไว้เลยทีเดียวและพอไปถึงที่นั่นแล้วเราก็ได้เจอกับโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยในใจกลางกรุงเทพได้เลยประเด็นก็คือการไปเที่ยวไทยสะดวกกว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่แง่ของการเดินทางไปได้อย่างรวดเร็วอะไรอย่างนั้นเพียงอย่างเดียวนะ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของความนิยมอยู่แล้วด้วยมันก็เป็นคำถามที่น่าคิดว่าทำไมจำนวนนักท่องเที่ยวเวียดนามถึงเลือกไปที่ไทยเยอะกว่าการเดินทางเป็นส่วนหนึ่งแต่อย่างที่สองผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มีในภาคของการท่องเที่ยวผมมองว่าไทยเนี่ยมีโรงแรมที่พักให้เลือกอย่างมากมายหลากหลายเลยและจำนวนร้านอาหารนี้เรียกว่าไม่น้อยหน้าเวียดนามของเราเลยทีเดียว ตามธรรมชาติของนักท่องเที่ยวเวียดนามอยากจะไปเจออะไรที่มันเป็นความรู้สึกแบบว่าพวกเขาไม่ได้น้อยหน้าเราอะไรแบบนั้นใช่และเมืองไทยคือสถานที่ที่เป็นแบบนั้นได้ในทุกๆเรื่องเลยคือไล่ไปตั้งแต่เรื่องของความทันสมัยของตัวเมืองไทยก็ไม่ได้น้อยหน้าเวียดนามเรื่องของที่พักหลากหลายไทยก็ไม่ได้น้อยหน้าแหล่งท่องเที่ยวเวียดนามร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆก็เหมือนกันคือเมืองไทยเป็นในแบบที่คุณภาพสูงกว่านั่นคือสิ่งที่ผมเองก็คิดอย่างนั้นและนักท่องเที่ยวเวียดนามก็มองอย่างนั้นด้วย ในทางตรงกันข้ามถ้าเราจะไปเที่ยวประเทศที่มีทุกอย่างน้อยกว่าหมดเลยความตื่นเต้นมันน้อยกว่ามากๆมันก็เลยเป็นผลให้ความนิยมนั้นก็น้อยกว่าลดลงตามไปด้วยนั่นเองขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับก็บอกว่า แต่ผมเห็นคนที่ลองอันเตยนึงก็มาที่กัมพูชาเยอะนะก็ข้ามมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยมาเที่ยวมาเล่นในช่วงวันหยุดที่กัมพูชาเยอะอยู่เหมือนกันคือผมไม่คิดว่าคนเวียดนามจะนิยมไปไทยอะไรขนาดนั้นคุณต้องมาดูที่ชายแดนซะก่อนการข้ามไปมาหาสู่กันของผู้คนระหว่างชายแดนนะก็เยอะในแบบที่คุณคาดไม่ถึงซึ่งคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับก็บอกว่า อย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้าได้อธิบายไปว่าเวียดนามนั้นภูมิศาสตร์ลักษณะของประเทศนั้นเป็นตอนยาวนั่นก็แปลว่าคนอีกจำนวนหนึ่งก็ข้ามชายแดนไปที่ลาวด้วยเช่นกันคือสามารถเดินทางข้ามชายแดนไปได้หลากหลายประเทศที่หลากหลายไปที่จีนก็มีด้วยเหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการข้ามประเทศไปเที่ยวไทยเป็นประเทศที่ก็น่าคิดอยู่นะตอนแรกผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าไทยนะไม่ได้มีพรมแดนติดกันเลยแต่กลับครองใจชาวเวียดนามได้แต่พอไปถึงไทยจริงๆผมก็เลยเข้าใจนะว่าทำไมชาวเวียดนามถึงชอบไปเที่ยวไทยกันนักท่องเที่ยวเวียดนามไปกันเยอะคือไปที่กัมพูชาผมบอกตามตรงเลยว่าก็มีแต่นครวัดนั่นคือแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจหรือไม่ก็ไปท่องเที่ยวในพนมเปญซึ่งก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นไปกว่าการใช้ชีวิตอยู่ไซง่อนอะไรมากมาย ซึ่งเอาตรงๆอีกสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกยังน้อยกว่าไทยมากๆน้อยกว่าไทยไม่พอพอไปถึงแล้วทางเลือกจุดหมายปลายทางก็น้อยกว่าด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าไปที่เมืองไทยเดินทางด้วยสายการบินง่ายกว่าแถมยังไปถึงได้ไวกว่าแล้วก็มีทางเลือกจุดหมายปลายทางเยอะแยะอยู่เต็มไปหมดเลยทีเดียว ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่าในทางกลับกันคนไทยเองก็ข้ามมาเที่ยวเวียดนามด้วยนะแทนที่จะข้ามไปที่ลาวหรือกัมพูชาเยอะ โอ้มันก็แปลกดีอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ทำให้คนถกเถียงกันไปต่อนะฮะว่าเอาแล้วทำไมคนไทยถึงเลือกไปที่เวียดนามล่ะทำไมถึงไม่ไปสองประเทศดังกล่าวนะครับ โดยชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่า อันที่จริงนักท่องเที่ยวไทยกับนักท่องเที่ยวเวียดนามเองที่นิยมไปไทยเนี่ยน่าจะมีมุมมองที่คล้ายๆกันก็คือสนใจประเทศที่มีระดับการท่องเที่ยวที่คาดหวังในระดับใกล้เคียงเหมือนกันได้อยู่บ้าง อย่างการที่นักท่องเที่ยวไทยมาที่เวียดนาม ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวไทยก็มองว่าเวียดนามนั้นมีทางเลือกที่พัก ให้เลือกอย่างหลากหลายคล้ายๆไทยได้ด้วยเช่นกันนอกจากนั้นระดับราคาอาจจะถูกได้มากกว่าไทยซะด้วยซ้ำ นอกจากนั้นสิ่งต่างๆก็ราคาถูกได้มากกว่าไทยด้วย ทีนี้ในมุมของนักท่องเที่ยวเวียดนามข้ามไปไทยเลยไม่ไปที่กัมพูชาหรือไม่ไปเที่ยวที่ลาวก็เพราะว่าไปที่เมืองไทยทุกๆอย่างนั้นแม้ว่าจะราคาสูงกว่าก็ตามนะแต่ทุกๆอย่างก็ดีกว่าไปซะทั้งหมดเลยทุกๆอย่างสมบูรณ์พร้อมมากกว่าทั้งหมด ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวจากเวียดนามส่วนใหญ่ก็อยากจะไปเห็นอยู่แล้วว่าการเดินทางที่สะดวกขึ้นนั้นเป็นยังไงไปที่เมืองไทยก็ได้เห็นคำตอบมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นภาพว่าโอ้โหในอนาคตเวียดนามอาจจะมีความสะดวกแบบนี้ก็เป็นได้ ซึ่งคอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่าใช่เลย อย่างคนไทยเองไปที่เวียดนามก็เพราะว่ามันยังได้ฟีลลิ่งคล้ายๆกับเที่ยวในประเทศของตนเองอยู่บ้างแต่หลายอย่างก็มีราคาที่ถูกกว่าส่วนคนเวียดนามไปเที่ยวที่เมืองไทยก็เพราะว่าเป็นเหมือนส่วนขยายของเวียดนามและมีคุณภาพในระดับที่สูงกว่า ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าในความรู้สึกของชาวเวียดนามเวลาไปแหล่งท่องเที่ยวของไทยโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ได้เป็นที่นิยมสูงมากนัก จะเห็นได้เลยว่าจำนวนคนไปเที่ยวนะมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายคือยังมีพื้นที่เพียงพอต่อทุกคนในขณะที่เวียดนามสถานที่ยอดฮิตโอ้โหไม่ต้องบอกเลยคนเยอะแยะอยู่เต็มไปหมดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่มีคุณภาพมากขึ้นด้วยความที่คนไม่เยอะผมชอบไปเที่ยวน้ำตกที่ประเทศไทยมากเลยทั้งๆที่ไม่ได้สวยงามไปกว่าน้ำตกในเวียดนามนะแต่ผมก็มองว่า หลายๆน้ำตกหลายๆแห่งเนี่ยก็เข้าถึงความเป็นธรรมชาติได้มากกว่าไม่มีผู้คนเข้าไปรบกวนมากนักอุทยานหลายแห่งเป็นที่ชื่นชอบของชาวเวียดนามด้วยเช่นกันขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนถัดมานะครับก็เข้ามาบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเวียดนามชอบเมืองไทยมากๆก็คือในเรื่องของความปลอดภัย คือไม่ใช่แค่มองว่าปลอดภัยกว่ากัมพูชาแต่รู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่าเวียดนามของตนเองด้วยซ้ำมันก็เลยเป็นในแง่ของความเกิดความไว้วางใจในด้านของความปลอดภัย ผมพบว่าสิ่งที่มีประสิทธิภาพมากๆก็คือเวลานักท่องเที่ยวมีปัญหาอะไรก็สามารถพอที่จะพึ่งพาตำรวจท่องเที่ยวได้อยู่บ้างคือมีการให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ด้วยนั่นเป็นส่วนหนึ่งของบริการท่องเที่ยวที่ผมประทับใจมากๆและก็ดีกว่าเวียดนามซะด้วยนอกจากนั้นแล้วการเดินสำรวจในตัวเมืองของประเทศไทยมันเหมือนถูกพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นมันอยู่ในแบบที่ว่าคุณไม่ต้องระมัดระวังสิ่งของของคุณอะไรเลยและคนไทยก็สร้างสิ่งที่เหลือเชื่อให้กับผมด้วยเช่นกันพวกเขาใช้ของมีค่าและเดินออกไปสู่ที่สาธารณะได้โดยที่ไม่มีความกังวลเลยคือถ้าทำแบบนั้นในย่านชุมชนแออัดของเวียดนามผมเองก็ยังไม่กล้าเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดเลยว่าในเรื่องของความอุ่นใจนะเมืองไทยให้ได้มากกว่าอยู่แล้ว ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าโอ้โหเรื่องนี้ไม่ต้องไปเทียบกับกัมพูชาเลยเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่พัฒนาจนถึงขั้นเรียกว่าพัฒนาจริงๆซึ่งผมก็มองว่าถ้าเวียดนามทำได้แบบไทยในส่วนนี้สร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้บางคนจะดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้ใกล้เคียงกับไทยมากขึ้นเลยทีเดียวผมสังเกตอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือไทยเวลามีภาพลักษณ์ไม่ดีขึ้นมาเมื่อไหร่หรือว่ามีข่าวเสียหายเมืองไทยจะปรับปรุงสิ่งนั้นโดยทันทีผมชอบส่วนนี้มากๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของพวกเขาแต่ถ้าเป็นที่เวียดนามหรือเป็นที่ประเทศอื่นๆแล้วล่ะก็เหมือนกับว่าข่าวเสียหายนั้นแทบจะไม่มีผลอะไรเลยและก็ไม่ได้มีการแก้ไขให้มันดีขึ้นแต่ที่ชาวเวียดนามบางคนนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าไทยจะปลอดภัยอะไรมากกว่าเวียดนามขนาดนั้นนะ มันเป็นเรื่องของความเคยชินมากกว่าหรืออาจจะเป็นเพราะผมเคยชินกับการอยู่ที่เวียดนามอยู่แล้วก็เป็นได้ส่วนในเรื่องเอาสิ่งของมีค่าออกมาโชว์ในที่สาธารณะเมืองไทยทำแบบนั้นผมก็เห็นว่ามันก็จริงอยู่นะ แต่คนไทยทำแบบนั้นเพราะว่านั่นเป็นวิถีชีวิตของพวกเขาหรือไม่ ถ้าเป็นที่เวียดนามเราก็ค่อนข้างเคยชินอยู่แล้วที่จะไม่โชว์ของราคาแพงออกมาในระหว่างที่กำลังเดินผ่านผู้คนมากมายอะไรแบบนั้นซึ่งก็เป็นวิถีธรรมชาติและเป็นวิธีมาตรฐานของทั่วโลกซะด้วยซ้ำไม่ว่าคุณจะไปยุโรปหรือไปประเทศไหนๆก็ไม่ควรที่จะทำแบบนั้นยกเว้นแต่เมืองไทยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยหรอกแต่เป็นค่านิยมที่แตกต่างต่างหากผมเคยเห็นคนไทยใส่ทองเส้นใหญ่มากๆโอ้โหซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเลยพวกเขาใส่ออกมาเดินที่สาธารณะด้วย ซึ่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาถามนะครับว่านั่นดูเป็นเรื่องแปลกของชาวเวียดนามอย่างนั้นเหรอเป็นเรื่องแปลกมากๆที่เวียดนามเลยสินะแต่ในมุมผมคิดว่าเป็นเพราะไทยนะมีกำลังซื้อที่สูงกว่า เอาจริงๆนะผู้คนในประเทศในแถบนี้ต่างก็อยากโชว์สิ่งมีค่ากันทั้งนั้นนั่นแหละแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือปัญหาความยากจนในไทยเนี่ยน้อยกว่ามันก็เลยทำให้การที่ใครจะมาชิงทรัพย์กันโดยตรงมันก็เกิดขึ้นน้อยกว่าด้วยเช่นกันแต่พอเป็นเวียดนามนะประชากรหนาแน่นในตัวเมืองเยอะนอกจากนั้นปัญหาความยากจนก็ยังคงมีอยู่อย่างมากมายซึ่งเรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไปที่เมืองไทย ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ผมเคยไป ในตอนนั้นเมืองไทยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยเอาของมีค่าออกมาเดินใจกลางกรุงอย่างนั้นเหรอมันแทบจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำกันแต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าของแบรนด์เนมราคาแพงมหาศาลมากๆชนิดที่ว่าบางคนทำงานเป็นปีๆยังซื้อไม่ได้เลยแต่กลับกลายเป็นว่าวัยรุ่นในกรุงเทพนั้นใส่กันเกลื่อนเลยทีเดียวซึ่งชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาบอกว่าผมถึงได้บอกว่านั่นเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆเลยไงแต่ในอีกมุมหนึ่งก็คิดนะว่าอาจจะเพราะว่าแบรนด์เนมเหล่านั้นมีเห็นเยอะแยะมากมายจนทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่น่าจะขโมยของกันแล้วสงสัยเรื่องของกำลังซื้อน่าจะมีผลจริงๆคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับก็บอกว่าตอนไปที่กรุงเทพนี้ผมก็รู้สึกเลยว่าที่นั่นแทบจะเป็นเมืองหลวงของสินค้าแบรนด์เนมหรือไม่ประเทศที่ร่ำรวยมากกว่านี้ก็ไม่เห็นว่าจะใช้ของแบรนด์เนมมากมายแบบที่ผมเห็นในกรุงเทพมหานครเลยและยังมีห้างร้านต่างๆที่เป็นช็อปของแบรนด์เนมชื่อดังเปิดบนห้างสรรพสินค้าชั้นนำในกรุงเทพด้วยเช่นกัน ซึ่งคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนถัดมาครับก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ดีนะมันก็บ่งบอกว่าผู้คนค่อนข้างไว้วางใจกับเมืองของตนเองในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินนั่นจึงทำให้การโชว์การแสดงของราคาแพงออกมานั้นเป็นเรื่องที่ทำอย่างเปิดเผยมากๆเลยผมคิดว่าเดี๋ยวสักหน่อยสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในเวียดนามด้วยเช่นกันแต่สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นเฉพาะกลุ่มเท่านั้นในตอนนี้แต่อย่างไรก็ตามการที่เป็นแบบนั้นมันน่าจะรับประกันความปลอดภัยของเมืองต่างๆภายในประเทศได้มันบ่งบอกว่าผู้คนโดยทั่วไปก็ไม่ได้กังวลเรื่องที่ใครจะเดินมาขโมยทรัพย์สินของพวกเขาไป ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับก็บอกว่าแต่เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการท่องเที่ยวเลยมันเป็นส่วนเล็กๆที่เป็นส่วนเสริมเท่านั้นผมคิดว่าส่วนที่ทุกๆประเทศจะสู้ไทยได้ก็คือต้องมีจุดหมายปลายทางที่เยอะพอที่จะแข่งขันกับไทยได้นอกจากนั้นต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ไม่แพ้ไทยแต่ผมก็รู้สึกแปลกใจกับนักท่องเที่ยวของสองประเทศนี้ด้วยเช่นกันคือเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนให้แหล่งท่องเที่ยวของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือลาวได้มีโอกาสแจ้งเกิดในหลายสถานที่มากนักจะเห็นได้ว่าจุดหมายปลายทางที่เป็นที่นิยมของผู้คนมักจะกระจุกตัวอยู่ในไทยหรือไม่ก็เวียดนามเท่านั้นเหมือนกับว่าพวกเขาไม่อยากจะแบ่งนักท่องเที่ยวมาเลยหรืออาจจะแข่งขันกันเองกันอยู่แค่สองประเทศเท่านั้น โดยคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับเข้ามาตอบกลับปิดท้ายนะครับว่า ประเด็นก็คือก่อนที่จะมีคนเข้ามามากมายได้ ในประเทศเองก็ต้องมีการขยับหรือว่าเอาสถานที่มาพัฒนาปรับปรุงให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดหมายปลายทางที่น่าไปให้ได้ก่อน นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเริ่มแรกสุดๆแล้ว แน่นอนว่าในเวียดนามของเราตอนนี้อาจจะยังสู้ไทยไม่ได้ในเรื่องของการดึงดูดผู้คนดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่นั่นก็เป็นความพยายามของเวียดนามที่พยายามทำอยู่ให้กับแหล่งท่องเที่ยวของตนเองเวียดนามไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนไทยขึ้นมาได้แต่เวียดนามก็พยายามนำเสนอออกไปว่าเรามีหลายสิ่งหลายๆอย่างคล้ายๆไทยนั่นจึงทำให้ผู้คนกระจายออกมาเที่ยวเวียดนามกันมากขึ้นอย่างไรก็ตามปัญหาหนึ่งของการท่องเที่ยวก็คือถ้าหากย้อนไปดูยุคก่อนหน้านั้นก็จะพบว่าเวียดนามก็ไม่ได้ไม่ได้รับนักท่องเที่ยวเยอะแยะอะไรมากมายเลยแต่พอเริ่มมีการเดินทางที่ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นมันก็ทำให้จุดหมายปลายทางหลายๆแห่งเป็นที่นิยมไปเอง ซึ่งเรื่องนี้ลาวกับกัมพูชาก็ต้องพัฒนาความสะดวกสบายในการเดินทางให้ได้ก่อนนั่นเป็นจุดเริ่มแรกที่สุดของการท่องเที่ยวเลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นั่งเล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มีหลากหลายหัวข้อให้เลือกรับชมนะครับ สามารถรับชมต่อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ